สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้มหาสมบัติการเกษตรนะครับมารับจ้างฉีดยา ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหนะครับพ่อ
ครับพ่อประดิษฐ์เครือน้ำคำครับ บ้านโพตาก
บ่ บ้านโพตากเนาะครับ
ครับ
พ่อเฮ็ดนาจักไรเนาะครับ
ครับผมเฮ็ดสามสิบไร่นี่แหละครับ
สามสิบไร่เนาะพ่อ
ครับผม
เออ
เออ
อ่าปลูกข้าวพันธุ์หยังพ่อ
ภูเขาพันหกหนึ่งครับ
พันหกหนึ่งมันดียังไงเนาะ
ครับกะกะดีไปอยู่ครับ คือว่าผมก็ได้ไร่ละตันทุกปีแหละครับ
ไร่ละตันคูปีเนาะพ่อ
ครับ
อืมอืม
ทุกปี ผมก็เลยใส่หกหนึ่งมาตลอดครับ
อ่ะ ครับผม
ครับ
อัน ใส่หกหนึ่งมาตลอดมันให้ผลผลิตดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับอันนี้พ่อถือมาอย่างนี่
ครับ อันนี้ถือมาคายา
ถือมาขายาเนาะพ่อ
คายาครับ อืมคือว่าผมใส่เป็นประจำ
ซื้ออย่างละพ่อ ใส่เป็นประจำ
โจมาซอน
ใส่จักปีละพ่อใส่มาจักปีละโจมาซ่อน
สี่ปีแล้วครับสี่ปี
โอ้ยโจมาซ่อนก็ใส่มาสี่ปีนี่เนาะ
ครับ ครับครับ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับพ่อ
ครับผม
ครับครับครับ
ครับครับ
ตอนนี้ สิมาฉีดเข่าประมาณจักมือเนาะพ่อตอนนี้
เขานี่ผมมันบ้านตั้งแต่วันที่สิบหกครับ
สิบหกธันวาเนาะ
ท่านว่านี่แหละครับ
อ๋อเมื่อนี้กับวันที่ยี่สิบสามธันวา
สาม ประมาณ
เออ
หาหกมือหกมือเจ็ดมือ
อ่าหกหกมือเจ็ดมือเนาะพ่อ
ครับผม
เออเจ็ดมือแล้วครับ
ครับเจ็ดมือ
ธันวาคมหกสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
เมื่อนี้ก็ฉีดวันที่ยี่สิบสามธันวาพศหกสี่
ครับ ครับผม
ฉีดสิบเจ็ดไร่เนาะพ่อเมื่อนี้
ครับสี่สิบเจ็ดไร่ก่อนครับ
ครับครับครับพ่อ
ครับผม
โอเคครับครับขอบพระคุณครับพ่อ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ วันที่ยี่สิบสามธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มหาสมบัตินะครับ มาฉีดยาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านโพตากนะครับ วันนี้กำลังทำการผสม โจมาซอนนะครับ ฉีดนาพ่อประดิษฐ์นะครับ จำนวนสิบเจ็ดไร่นะครับผมกำลังผสมยาโจมาซอนนะครับ สิบเจ็ดไร่ใช้ยา ห้าขวดนะครับ ผสมกับอาวอนการ์ดฮะอาวอนการ์ด ร้อยซีซีนะครับผม ผสมอาวอนการ์ด นะครับอันนี้คือโจมาซอนนะครับ กำลังเทใส่ถังนะครับใส่ โจมาซอนนะครับ อันนี้ทีมงานแล้วนะครับ ทีมงานโดรนเพื่อการเกษตรโดย กัปตันเบิร์ดนะครับผม นี่อุปกรณ์ของเรานะครับในการ ทำการฉีด นักบินเราก็จะเตรียมกำลัง กำลังเตรียมเครื่องนะครับนะฮะ ครับกัปตันฉีดวันนี้กี่ไร่ครับผม
สิบเจ็ดไร่ครับผม
สิบเจ็ดไร่นะครับผม อันนี้ก็จะเตรียมพื้นที่นะครับประมาณสิบเจ็ดไร่นะครับ อ่าความสูงของการบินประมาณหนึ่งเมตรหกสิบ หนึ่งเมตรหกสิบเซนนะครับ การกระจายตัวยาถึงจะ ทั่วแปลงนาข้าวนะครับ เตรียมเซตระบบเครื่อง วันนี้กัปตันเรา อบต.เบิร์ตนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ เป็นนัก ฉีดยามืออาชีพนะครับ นี่เห็นไหมท้องนาอันโล่งนะครับ อันนี้ข้าวประมาณเจ็ดวันนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เจ็ดวันตอนนี้ก็จะมีหญ้า งอกขึ้นมาบางส่วนนะครับ ไปดูที่แปลงนิดนึงนะครับ ก็จะมี หญ้าข้าวนกนะครับต้นสี ม่วงม่วงอ่อนสีชมพูนะครับก็เป็นหญ้าข้าวนกงอกแล้วนะครับตอนนี้ ครับทีมงานของเราก็กำลังเติมน้ำยาโจมาซอนบวก อาวอนการ์ดนะครับ นาสิบเจ็ดไร่ใช้โจมาซอนห้าขวดนะครับผม แล้วก็บวก อาวอนการ์ดสารเพิ่มประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ กำจัดยา โทษนะกำจัดหญ้าในนาข้าวนะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะหญ้าดอกขาวข้าวนกนะครับ ครับก็สำรวจระบบให้ <coughs> สมบูรณ์นะครับ โอเคแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็เตรียมพร้อมที่จะ บินนะครับ ครับ ช่วงนี้เวลาบ่ายสองนะครับ ที่ ร้อยเอ็ดนะครับทำการ บินโดรนเพื่อการเกษตรรับจ้างฉีดยาโดย มหาสมบัติการเกษตรนะครับวันนี้ครับ ครับออกแล้วนะครับทำงานแล้วนะครับผม รุ่น ที ยี่สิบ ดี เจ ไอ นะครับ กำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับผม <coughs> ช่วงบ่ายวันนี้ฉีด บนพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ครับผม โจมาซอนเป็นยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าว หญ้าดอกขาว หญ้าข้าวนกในนาข้าวนะครับ ระยะการฉีด เจ็ดถึงสิบสอง วันนะครับ ฉีดแล้วประมาณ สามสี่ วันก็สามารถไขน้ำเข้านาได้เลยนะครับผม อันนี้คือโจมาซอนขวดหนึ่งฉีดได้ประมาณ สามไร่ถึงสามไร่ครึ่งนะครับ ห้าขวดฉีดบนพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่นะครับ เกษตรกรนะครับทั่วประเทศ กำลังรับชมนะครับ อีกตัวหนึ่งคือผสมอาวอนการ์ดมีหน้าที่ในการหนึ่งช่วยในการจับใบ สองออกฤทธิ์ยาให้ หญ้าตายดีขึ้นนะครับสำหรับอาวอนการ์ดใส่ไปประมาณ หนึ่งร้อยซีซีนะครับผม อันนี้กลับมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งจะทำการฉีดประมาณ สามไร่นะครับผม น้ำสิบห้าลิตร ฉีดได้สามไร่นะครับ ครั้งหนึ่งก็บรรจุ สิบห้าลิตรนะครับ ลิตรละ ห้าไร่นะครับพี่น้องครับผม ครับติดต่องานนะครับ ศูนย์ เก้าเก้า สี่สองห้าเก้า สี่สี่สอง นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ